สวัสดีครับ ก็ ไถต่อพื้นข้างเคียงอีกยี่สิบห้าไร่นะครับ ก็ยังต่อพื้นข้างเคียง เจรจาก่อนครับก็เขาเปิดน้ำใส่ เดี๋ยวมันจะ ติดซะหรือยังไงกำลังเจรจาอยู่นะครับ ฝนมันตกนะครับก็หยุดไปวันหนึ่ง เรากลับมาไถใหม่โอ้โหค่อนข้างจะ หน้าดินจะลื่นสักหน่อยนะครับ ก็ยังคุยกับเจ้าของนาอยู่นะครับว่าจะเอายังไงแม่จะไถให้เราไถ ดันปล่อยน้ำเข้า
แต่น้ำไอ้ยันล่างมันเข้าที่เนี่ยไม่เปิดเนี่ย น้ำไหล
อ่ะปล่อยเขาเจรจาไปก่อนนะครับเราก็ไถ
ไหลเยี่ยนเนี่ยเยี่ยนตรงนี้
กระทงนี้ไปก่อน
กองไฟฟ้า
อ่าสรุป การคุยนะครับพูดจากันแล้วก็เอาแค่ที่ไถได้นะครับแหมจริงๆเลยเจ้าของนาก็รู้อยู่ว่าเราจะมาไถ ยังจะปล่อยน้ำเข้าอีกแล้วก็ฝนก็ตก อ่าตอนนี้ให้ชิสุขึ้นก่อนนะครับ ก็อาจจะพันผ่านแล้วก็มีฟรีบ้างนะครับ นี่นะครับฟรีแล้ว ต้อง control ผ่านได้ดีหน่อย อ่าเสียงแน่นๆนะครับ ปล่อยให้ชิสุลุยเลย ก็ต้องเดินกลับไปเอารถอีกคันนะครับเพราะว่าตกลงกันว่าจะไถต่อนะครับพื้นข้างเคียงนะครับ เล้าใจนะครับได้ยินเสียงเล้าใจ ไถบ้าง อ่าจะมีเป๋บ้างนะครับพื้นหน้าดินอ่ามันอ่อนนะครับมันก็โดนฝน จะมีปัดมีเป๋บ้าง ฝนมันตกนะครับก็ต้องมีการเปลี่ยนแปลงโปรแกรมบ้างนะครับน่าเริ่มพันผานแล้วครับ เริ่มติดแล้วเริ่มติดผานแล้ว ต้องลงมาแคะนะครับ อ่าคนนี้ขับไม่มียกนะครับ ไม่ บูทะลุดุดันนะครับขับนิ่มๆ อ่ายังไม่ร้อนนะครับยังคึมๆอยู่ อ่าชมกันเพลินๆนะครับเสียงแน่นๆอ่าเซ็ตวาล์วเซ็ตปั๊มมาใหม่ก็ แน่นตึ๊บเลย อ่าตีวงกว้างครับถอยหลังมา กระทงค่อนข้างจะน้อยนะครับกระทงเล็กนะครับ อ่าถอยหลังแล้วครับ อ่าเจองานสบายสบายมั่งนะครับไม่ต้องบูทะลุดุดัน ไปนิ่มๆครับไปนิ่มๆ อ่าดีอย่างหนึ่งครับฝนตกลงมาก็ฝุ่นเบานะครับฝุ่นฟางที่เขาจุดนะครับ งั้นก็จะแกะแผงกันรังผึ้งบ่อยๆ ผงฟางที่เขาจุดนะครับ ปลิวเข้าไป อ้าวอาการเป็นไง อ๋อลงมาเอาไม้ ไปแคะนะครับไปแกะดินนะครับ นี่มันติดผาน ก็ ธรรมดาครับอย่างเงี้ย นะแล้วก็ไม่พกเหล็กพกอะไรมามาเอาไม้ข้างทาง อือหือ อ่าผ่านไปแล้วครึ่งชั่วโมงยังแกะดินออกจากผานไม่หมดนะครับ อ่าเรียบร้อยครับพอประมาณ ลุยต่อครับ อ่าไถง่ายครับก็แต่ว่าใช้เวลาพอกับ แกะ ดินที่ติดผานนะครับใช้เวลาพอๆกันเลย โอ้ขี้ไถพุ่งดียัง อ่ามีปัดมีเป๋บ้างนิดหน่อย อ่าเป๋เป๋เป๋ ก็หน้าดินมันอ่อนนะครับมันลื่นโดนฝน ก็เหลืออีกนิดหน่อยครับเดี๋ยวก็ย้ายไปกระทงติดกันนะครับ ไปอีกเจ้าหนึ่งนะครับ ไปจากลาเพียงนี้นะครับก็ใหม่โอกาสหน้าขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับชมแล้วก็ติดตามกัน สวัสดีครับ